Give them no ground! Angels! Brothers!
Warhammer 40K เป็นแฟรนไชส์เกมกระดานที่ต้องบอกว่ามาแรงมากๆในพศนี้นะครับ ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีคนแห่เข้าลัทธิกันเพียบเลยทีเดียว แน่นอนว่าในแง่ของเกมคอนโซลหรือว่า PC เอง ก็มีมากมายก่ายกอไม่ต่างกันครับ หลายๆเกมเนี่ยไม่ได้รับความนิยม แต่ขณะที่บางเกมครับก็ฮิตระเบิดระเบ้อโดยเฉพาะในช่วงวันแรกๆนะครับของการวางจำหน่ายโอ้โหยอดผู้เล่นนะครับแป๊บเดียวแตะหลักแสนคนในเวลาไม่นาน แล้วก็ใช่ครับ นี่คือตัวเลขเฉพาะบนแพลตฟอร์ม Steam เท่านั้นด้วย ตัวเกมจะเป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหน ติดตามได้ในเกมรีวิวคลิปนี้ครับ
We remain unbroken. Because we are the Space Marines.
ในอนาคตอันมืดมิดแสนไกลโพ้นมีเพียงสงครามเท่านั้นที่อยู่ยั้งยืนยง Space Marine 2 ครับมีเนื้อเรื่องอยู่ในช่วงสงคราม Indomitus Crusade หลังการกลับมาของ Primarch Guilliman แห่ง Ultramarine ณ จุดหนึ่งของกาแล็กซี่ครับเหล่า Tyranid มากมายมหาศาล ปรากฏตัวเข้าโจมตีดวงดาวของ Imperium of Man เพื่อเริ่ม Tyranid War ครั้งที่ 4 กัปตันไททัสครับกลับมาอีกครั้งหลังเหตุการณ์ในภาคแรกที่ผ่านไปได้ราวๆ1ศตวรรษ เขานะครับมาในคราบของ Death Watch Kill Team กับภารกิจสกัดกั้นกองกำลัง Tyranid บนดาวคาดากู การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด และเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็เอาตัวรอดมาได้ พร้อมกับถูกผ่าตัดให้กลายเป็น Primaris Space Marine 2.0 ร่างอัปเกรด และได้โอกาสกลับมาสวมชุดเกราะสีฟ้า รับใช้องค์จักรพรรดิอีกครั้งในนามของ Ultramarine แน่นอนนะครับว่าในเกมภาคนี้เราจะได้รับบทเป็นไททัสเหมือนกับภาคแรก ออกลุยกับเพื่อนใหม่อีก 2 คนครับ ที่มีความคลางแคลงใจต่อหัวหน้าใหม่ของพวกเขาไม่น้อย ทั้งนี้ครับในส่วนของแคมเปญเล่นคนเดียวนั้นเนี่ยมีจำนวน 5 chapter ให้เราได้ออกลุย ซึ่งก็กินเวลานะครับไม่นานครับ 6-8 ชั่วโมง ก็สามารถเคลียร์เกมได้แล้วใช่ครับ ข้อพิจารณาแรกของเกมนี้เลยก็คือโหมดเนื้อเรื่องครับมันสั้นพอสมควร อันที่จริงเนี่ยเกมก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าเกมควรจะยาวได้มากกว่านี้หน่อย ถึงแม้ว่าจะมีโหมด co-op กับเพื่อนที่เล่าเรื่องคู่ขนานไปกับเนื้อเรื่องหลักให้ได้เล่นต่อก็ตาม แต่ด้วยความที่โหมดนี้ครับมันไม่ค่อยเอื้อต่อการเล่นคนเดียวเท่าไหร่ทำให้หลายๆคนครับอาจจะไม่ได้ลอง หรือไม่ก็ลองไปได้ไม่ไกล ส่งผลต่อมูลค่าของเกมที่อาจลดลง เพราะคิดไปว่าถ้าหากจะซื้อมาเล่นแค่แคมเปญอย่างเดียว การจ่ายเงินราคาเต็มก็อาจจะไม่คุ้มค่าเท่าที่ควรสำหรับตัวเนื้อเรื่องภาคนี้นะครับอาจไม่ได้หวือหวามากนัก แต่ด้วยองค์ประกอบและลูกเล่นในการเล่าเรื่องครับมันช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถติดหนึบและอ้าปากค้างกับการนำเสนอสถานการณ์ต่างๆ ภายในเกมได้ง่าย ๆ เลย ผู้เล่นนะครับจะสัมผัสได้ถึงความอลังการ และกลิ่นอายสุดพิเศษที่เปี่ยมมนต์ขลังที่หาได้จากซีรีส์ Warhammer 40K เท่านั้น และกิมมิคเหล่านั้นครับก็เพียงพอให้แฟนๆหรือว่าเหล่าสาวกขององค์จักรพรรดิเนี่ย ปลาบปลื้มปิติกันได้แล้ว ขณะที่ตัวเอกอย่างไททัสนะครับก็ยังคงเป็นตัวเอกที่บู๊สับบู๊เดือดอยู่ น่าเสียดายครับว่าในช่วง 100 ปีที่เขาหายไปเนี่ยไม่มีเล่าในเกมมากนะครับหรือว่าเล่าตรงๆนะฮะนอกจากต้องออกไปตามหา หรือว่าตามฟังเอาเองนอกเกม แต่ถึงอย่างนั้นครับตัวเกมเนี่ยก็เลือกครับจะไม่เสียจังหวะการเดินเรื่องไปกับอดีตข้างต้น เพราะภารกิจปัจจุบันเนี่ยมันก็รัดตัวอยู่แล้วทำให้ผู้เล่นครับจะได้สู้อยู่ตลอดทั้งเกมนะครับไม่ว่าจะเล่นถึงช่วงไหน จนเผลอแป๊บๆครับเกมก็จบแล้ว ทุกอย่างมันไวอย่างที่บอกจริงๆ ถ้าหากมันสามารถยาวกว่านี้ได้อีกสักหน่อยครับผู้เล่นก็น่าจะได้เต็มอิ่มกว่านี้มาก
I have slain the Carnifex. Loading up.
ทางด้านของเสียงครับตัวเกมก็ทำได้ดีในส่วนของเสียงในภาพรวมครับ
Restocking. Loading up.
มีเพลงประกอบที่ช่วยสร้างบรรยากาศของโลก Warhammer ได้เป็นอย่างดี เสียงประกอบส่วนต่างๆครับหรือ ambient รอบด้านก็ฟังออกได้อย่างชัดเจน จะมีติดนิดหน่อยก็คือเสียงปืน bolter ครับที่แอบรู้สึกว่าเบาไปยังไม่ค่อยสะใจเท่าที่ควร คือมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับแต่จากมาตรฐานเสียงส่วนอื่นๆแล้ว คิดว่าเสียงปืนเนี่ยควรต้องทำได้ดีกว่านี้ ขณะที่เสียงพากย์ก็โอเคมากๆครับไม่ติดขัดเลยแม้แต่น้อย
Overwatch on the lift mechanisms.
และถ้าหากใครครับอยากจะลองปรับเป็นภาษาญี่ปุ่นดู โอ้โห บอกเลยว่าได้ความเดียวเพิ่มขึ้นมาอีกระดับเลยครับ สิ่งที่ Space Marine 2 ทำได้ดีที่สุดคือการสร้างโลกและสภาพแวดล้อมนะครับมาเสริมการเล่าเรื่องราว คือคนที่ไม่ได้เล่นเกมกระดานมาครับก็สามารถรับรู้ได้ถึงความอลังการผ่านตัวเกมนี้เลย กราฟิกครับมีความสวยงาม อาจจะไม่ถึงขั้นสวยที่สุด แต่ก็ดีพอจะให้ detail และภาพของโลก Warhammer 40K เนี่ยได้ตรงจินตนาการและภาพจำของผู้เล่น ไม่ว่าจะสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ สเกลของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดต่างกันชัดเจนตรงตาม lore นะครับ หรือภาพการรุกรานของกองทัพฝ่ายต่างๆ ที่แม้จะเป็นฉากหลังเสียส่วนใหญ่ แต่สิ่งนี้ครับมันช่วยเสริมเติมอารมณ์ระหว่างเล่นได้เป็นอย่างดีสำหรับรีวิวนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเล่นผ่านโหมด Performance บนเครื่อง PlayStation 5 ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ไม่มีติดขัดอะไร อาจจะมีเฟรมร่วงหรือหน่วงๆบ้างตอนศัตรูเยอะๆ แต่ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับในแง่ของความสวยงามเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับพึงพอใจเท่านั้น เพราะเรานะครับยังพบเห็นการโหลดกราฟิกไม่ทัน หรือว่าปรับลด detail บางอย่างอยู่บ้าง อย่างเช่นสีหน้าตัวละครนะครับที่บางทีเนี่ยเหมือนเกมเมื่อ 2 gen ที่แล้ว ถึงแม้จะเจอไม่บ่อยครับแต่ก็แอบเสียอารมณ์อยู่ไม่น้อยเลย ส่วนบนเวอร์ชัน PC นะครับที่สเปคค่อนข้างสูงก็พบว่าค่อนข้างต่างเลยทีเดียวครับ detail เล็กๆน้อยๆมีความคมชัดขึ้น Frame rate ลื่นไหลหายห่วง พอเฟรมไม่ร่วงเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหสู้กับศัตรูได้ดีขึ้น สนุกขึ้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับสเปค PC ของแต่ละคนด้วย ถ้าไม่แรงพอครับ PlayStation 5 ก็เป็นทางออกที่โอเคอยู่แล้ว Performance ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ถ้าหากคุณมี PC ที่แรงพอ ก็ค่อนข้างเชียร์ครับ ให้ซื้อเล่นบน PC ดีกว่า มันฟินกว่าจริงๆ มาถึงเรื่องสำคัญอย่าง gameplay กันบ้างนะฮะว่ากันตรงๆแม้จะดุเดือดเลือดสาดชวนให้อะดรีนาลีนหลั่งขนาดไหน เรื่องที่เกมนี้ทำได้ด้อยที่สุดเมื่อเทียบกับ part อื่นแล้วครับ ก็น่าจะต้องชี้มาที่ gameplay แบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนี่แหละครับ ออกตัวก่อนว่ามันไม่ได้แย่นะครับ เล่นแล้วเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยมัน simple ดี สคริปต์และจังหวะเล่าก็ดีพออยู่แล้ว เพียงแต่core gameplay ของมันเนี่ยมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการวิ่งและการสู้ครับ พอถึงจุดหนึ่งครับก็ต้องป้องกัน wave ศัตรูเพื่อทำภารกิจวน loop ไปแบบนี้เรื่อยๆ จนจบเกม แน่นอนว่าผู้เล่นครับสามารถเปลี่ยนอาวุธได้แทบจะตลอดทั้งเกมครับประกอบกับความสะใจถึงเลือดถึงเนื้อในการกระทืบศัตรู มันทำให้เรารับรู้ได้นะครับว่าเฮ้ยเราเล่นเป็น Space Marine ยอดนักรบที่มียีนซีดฝังอยู่ในตัวจริงๆ จะเอเลี่ยนกี่ร้อยตัวก็ไม่มีความกลัวอยู่ในจิตใจ ผนวกกับความยาวที่ไม่มากนักของเกมครับ มันก็ทำให้ผู้เล่นสามารถรู้สึก enjoy กับมันได้ตลอดรอดฝั่ง แต่ทั้งๆที่โหมด co-op ของมันนั้นนะครับ มันกลับเต็มไปด้วยการปรับแต่งที่หลากหลาย ฟีเจอร์นี้ครับกลับไม่ถูกเอาไปใช้ในโหมดเล่นคนเดียวเลย มันแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆครับ อาวุธปรับไม่ได้ skin ปรับไม่ได้ ไม่มี ability เสริม หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมทีม ก็ปรับคลาสไม่ได้เช่นเดียวกัน เลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายพอสมควร เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดบางอย่างนะครับกับทาง Games Workshop ที่เป็นต้นสังกัด หรือไม่ก็อาจจะพยายามรักษา lore นะครับหรือว่า Identity บางอย่างของโหมดแคมเปญเอาไว้ ก็เลยเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับคนที่ชื่นชอบแคมเปญเกมนี้ ที่ไม่สามารถปรับแต่งกัปตันไททัสของเรา และเพื่อนร่วมทีมอีกในแบบที่ต้องการได้ ในขณะที่โหมด co-op นะครับก็ดูจะเป็นคอนเทนต์ end game ที่ทีมงานเนี่ยโอ้โหดูแล้วตั้งใจทำออกมามากๆ นอกจากการปรับแต่งนะครับที่หลากหลายตามที่ได้บอกไปแล้ว มันยังมีคอนเทนต์อัปเดตตามมาอีกมากเลยครับ ส่วนรูปแบบแคมเปญนะครับผมซึ่งทีมงานเนี่ยมีการออกแบบให้เป็นเนื้อเรื่องคู่ขนานไปกับเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็ช่วยเสริมความแน่นของเนื้อหาขึ้นไปอีก แต่มันครับก็มาพร้อมกับข้อเสีย คือถ้าหากคนไม่เล่นโหมดนี้เลย ก็จะไม่ได้รับเนื้อหาที่ครบถ้วน ซึ่งถ้าจะลองเล่นขำๆนะครับมันก็แอบวุ่นวายนิดหน่อย เพราะตัวเกมเนี่ยเหมือนจะบังคับไกลๆว่าจำเป็นจะต้องมีเพื่อนมาเล่นด้วย เพราะว่าถึงแม้จะมีบอทให้ใช้นะครับ แต่แคมเปญเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อให้คนเล่นกับคนด้วยกันมากกว่า รู้สึกว่าทีมงาน balance ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ในภาพรวมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผิดพลาดอะไร แต่ว่าก็ต้องย้ำคำเดิมอยู่ดีครับว่ามันน่าเสียดายจริงๆ สรุปแล้วนะครับ Warhammer 40K Space Marine 2 ครับ เป็นเกมที่พกพาความคลาสสิกของ gameplay มาแบบเต็มกราฟ พร้อมกับเนื้อเรื่องสุดอินครับ เพื่อให้คุณเนี่ยรับใช้องค์จักรพรรดิได้อย่างเต็มอารมณ์ ถึงแม้จะไม่ได้มีนวัตกรรมใหม่อะไรมานำเสนอ แต่ก็เพียบพร้อมด้วยความมันสะใจแบบง่ายๆ เสริมด้วยการสร้างบรรยากาศของโลก 40K ที่เต็มไปด้วยสงครามในทุกหย่อมหญ้า จนชวนให้เลือดลมนะครับมันฉีดพล่านแบบไม่มีใครเหมือนเลย มันทำให้คุณนะครับเห็นภาพอย่างชัดเจน เหมือนตอนที่จินตนาการระหว่างการอ่านนิยาย หรือว่าเสพ lore ต่างๆ นานามา ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่เกมนี้จะทำสถิติหลายอย่าง นับตั้งแต่วางจำหน่ายและได้ใจเกมเมอร์กันไปทั่วหน้า เพราะก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจครับ ถ้าเกมมันสนุกเรื่องอื่นๆ ก็ไม่สำคัญแล้วครับ และด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ พวกเรา Online Station ขอมอบคะแนนให้กับเกมนี้ไปที่ 8.5 คะแนนครับ ถ้าหากคุณอยากจะรู้จักโลกของ Warhammer 40K เกมนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ และถ้าหากคุณอินกับเนื้อเรื่องของฝั่ง Space Marine ตอนนี้คงไม่มีเกมไหนทำได้ดีเท่าเกมนี้อีกแล้วครับ ที่สำคัญมีภาษาไทยให้เลือกปรับใช้ด้วย Warhammer 40K Space Marine 2 วางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั้งบน PlayStation 5 Xbox Series และก็ PC ไปตามกันได้ตามสะดวกครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ รวมไปถึงคลิปรีวิวแบบนี้จากพวกเรา Online Station สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ